หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 การประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ การประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินธุรกิจ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงการดำรงและปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับบุคคล ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและการบริหารประเทศให้ดำเนินไปบนทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจของทุกคนและทุกอาชีพ ซึ่งการนำไปปฏิบัติก็ต้องเหมาะสมกับอาชีพของตนเองด้วย ผู้ประกอบการจึงควรจะดำเนินธุรกิจแบบเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวความคิดที่มากกว่าการมุ่งเน้นธุรกิจและสังคม เพราะเป็นแนวความคิดที่คำนึงถึงความมีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ความรอบคอบ ให้เกิดความสมดุล และพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลง ทั้งด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอก สามารถพิจารณาได้ดังต่อไปนี้ 1. พิจารณาจากความสามารถในการพึ่งตนเอง 2. พิจารณาความรู้คู่คุณธรรม การประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในภาคธุรกิจ การบริหารจัดการด้วยความพอเพียงนั้นจะต้องเริ่มที่เป้าหมาย ได้แก่ 1. ความสามารถในการบริหารงาน 2. ต้องแสวงหาความรู้ สร้างความเข้มแข็ง หรือเพิ่มความขยันขันแข็งในการทำงาน และ 3. การมีเป้าหมายด้านคุณภาพชีวิต วิธีป้องกันที่ดีในอนาคต คือ การปฏิบัติตามแนวทางการบริหารจัดการแบบพอเพียง ได้แก่ 1. ต้องรู้จักพึ่งตนเอง 2. รู้จักประมาณการในการบริโภค 3. การดำเนินชีวิตหรือการบริหารงาน และ 4. ต้องมีการบริหารจัดการที่ดี แนวทางการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนตั้งแต่ระดับบุคคลจนถึงระดับสังคมและประเทศชาติ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการกับการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล โดยสามารถนำแนวทางทางเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดการกับชีวิตได้ดังนี้ 1. รู้จักใช้เงินให้เหมาะสม 2. รู้จักเลือกให้เหมาะสม 3. รู้จักการบริโภคที่เหมาะสม และ 4. หลีกเลี่ยงอบายมุข การทำบัญชีครัวเรือน การทำบัญชีครัวเรือน คือ การจดบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขปัจจัยในการดำรงชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน และประเทศ ข้อมูลที่ได้จากการบันทึกจะเป็นตัวบ่งชี้อดีต ปัจจุบัน และอนาคตของชีวิต สามารถนำข้อมูลอดีตมาบอกปัจจุบันและอนาคตได้ ข้อมูลที่ได้บันทึกไว้จะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผน ชีวิต และกิจกรรมต่างๆในชีวิต ครอบครัว ชุมชน และประเทศได้ รูปแบบการบันทึกการปฏิบัติงาน และการทำบัญชีรายรับรายจ่าย 1. การบันทึกเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ 2. การบันทึกการปฏิบัติงาน 3. การบันทึกบัญชีรายรับและรายจ่าย ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย คือ ความรู้ความชำนาญ วิธีการ หรือเทคโนโลยีที่มีการสืบทอดต่อกันมาจากอดีตสู่ปัจจุบัน รวมทั้งงานสร้างสรรค์ของกลุ่มคนในชุมชน บนพื้นฐานวัฒนธรรม และสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ของกลุ่ม โดยสะท้อนความคิดและความคาดหวังของชุมชนนั้น ด้วยเป็นการแสดงออกซึ่งเอกลักษณ์ทางสังคมและวัฒนธรรม มาตรฐาน และคุณค่าของชุมชน อาจใช้ภาษาหรือไม่ใช้ภาษา หรือผสมผสานระหว่างใช้ภาษาและไม่ใช้ภาษาเป็นสื่อ สามารถแบ่งออกได้สองประเภท ได้แก่ 1. ภูมิปัญญาประเภทองค์ความรู้ของกลุ่มบุคคลท้องถิ่น และ 2. ภูมิปัญญาประเภทงานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน